สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมพลอยวันดูออโต้อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับนี่รถวัยรุ่นยอดนิยมแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยทำไมถึงต้องเอามารีวิวนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น Honda Civic 1.5 Turbo FK RS ปี 2020 Minor Change แล้วเรียบร้อยนั่นเอง ตัวนี้เป็นปี 2020 RS นะ แล้วราคาโคตรดี ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูทุก detail และรายละเอียดของเขากันนะครับว่าจะน่าใช้แค่ไหนแล้วตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่าครับมา ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ตัวนี้เขาเป็น minor change แล้วเขาจะมีรุ่น RS นั่นเอง แต่ถ้าเป็นตัวปี 17 เนี่ยนะครับเขาจะมีแค่ Turbo เท่านั้น ตัวนี้เป็นไฟ Full LED นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยมีโลโก้ RS อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับกันชนหน้าเนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนมาใหม่ ตัวนี้เป็น RS กันชนหน้าตรงนี้นี่มันจะมีคิ้วตรงนี้ขึ้นมาปึ๊บนี่ก็จะบ่งบอกว่าได้ว่าคือ RS นั่นเองนะครับ ตัวล้อเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับตัวล้อเขาจะเป็นล้อเหมือนตัว Civic Turbo เลยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อรมดำนะสี two-tone นะครับให้ยางอยู่ที่ 215 50 R17 ยางปี 2020 ติดตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น RS แน่นอนเขาจะต้องมี Honda Lane Watch มาให้อยู่แล้วเรียบร้อยนี่กุญแจเป็น keyless นะครับ2อัน รถบ้านมือเดียว 100%นะครับ นี่ดูแผ่นเพจแผ่นเพจอยู่ครบเลย สวยนะ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าไมล์น้อยด้วยสวยด้วยเนี่ยนะครับ ดูดิ mark spot ทุกอย่างครบหมดเป็นไงคันนี้การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไมล์แน่นอน ฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่านะครับ ติดมาใหม่เรียบร้อยนะ ดูดิ เห็นปะเขาสวยเลยแผงข้างทุกอย่างสวยหมดนะครับไหนดู black spot กันสักหน่อยหนึ่งนี่ เห็นไหมนี่ดูด้านในเห็นปะของเดิมหมด นี่ mark spot เดิมหมดสีดำดูง่ายนะครับโหยังสวย สวยจริง ด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์ตรงนี้ 1 2 นะครับ แล้วก็เสาอากาศ shark fin แบบใหม่แล้วนะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ RS อยู่นะครับกันชนท้ายเนี่ยเขาจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็น RS นั่นเองนี่คือเขาจะมีทับทิมตรงนี้มาให้เนี่ยนะครับ แล้วก็มีคิ้วตรงนี้จะลายเขาจะเหมือนกันชนหน้าเลยนะครับ แล้วก็ diffuser ท่อจะต้องออกกลางนะครับ RS นะนี่โอ้โหสวยจริงคันนี้ สีดำหล่อมาก ดูดิแต่ขอดูด้านในหน่อย นี่น็อตไม่เคยขยับนะครับ ด้านหลังไม่เคยโดนมาแน่นอน แล้วรางน้ำด้านซ้าย ด้านขวาโหสวยกิ๊บนี่เป็นไง ไม่มีริ้วรอยนะครับ mark spot เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณราวๆ 400 ลิตรนะ แล้วก็มีม่านปิดมาให้แบบนี้นะครับ ด้านล่างเปิดได้นะครับ ก็จะเป็นยางอะไหล่นี่ท้ายเดิมนะครับ ยางแนวเดิมจากโรงงานไม่มีโดนมาแน่นอน คันนี้การันตีว่าสวยมาก 100%เลยนะ ดูดิไฟท้ายเป็น LED นะครับ โอ้โหคันนี้สวยจริงอ่ะยอมรับเลย นี่เป็นไงกริป เนียนเนียนเลยใครหา FK RS ราคาถูกๆอยู่นะครับ ไม่น้อยอีกต่างหากแล้วมี warranty หลังการขายให้ 3 ปีแบบนี้เป็นไง เม็ดอาร์คอยู่ครบผมอ่ะ รีวิวรถเนี่ยนะครับผมให้ดูหมดเลยนะอันไหนโดนมาบอกโดนนะครับอันไหนไม่โดนนี่ก็จะบอกตามตรงเลยนี่ นะ สวยจริงไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่าว่าจะขยับน็อตมาบ้างหรือเปล่าครับไปมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของ FK คันนี้ดีกว่านะครับตัวนี้ผม สตาร์ทรถไว้แล้วเรียบร้อยนะ นี่คันนี้มีขยับน็อตฝามานะครับขยับน็อตทำสีฝากระโปรงนี่จะมีริ้วรอยแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้ตัวนี้บางคนถามว่าอ้าวขยับน็อตทำสีฝากระโปรงรถโดนชนมาหรือเปล่าบอกไม่ครับคันนี้คือฝาเดิมจากโรงงานถ้ารถโดนชนเนี่ยนะครับหนักนะต้องเปลี่ยนฝามาแต่นี้น่าจะแกะออกมาทำนิดหน่อยนะครับนี่มกอยู่ครบบาร์โค้ดเดิมนะพวกนี้อยู่ครบหมดเลย marking mark spot ทุกอย่างครบเดิมหมดนะครับแล้วดูแก้มข้างไง นี่ของเดิมหมดยาแนวเดิมจากโรงงานหมดนะครับ นี่เครื่องยนต์ 1.5 สวยกริบไปเดี๋ยวเราไปดูinterior คันนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับตัวนี้ก็ของเดิมจากโรงงานขยับมาบ้างแต่ว่าไม่ได้ชนแน่นอนครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูinterior ของคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้วิ่งเพียงแค่ 87,299 กิโลเมตรนะทุกคนคันนี้วิ่งน้อยเลยใครหารถวิ่งน้อยๆอยู่นี่ต้องตัวนี้เลยนะจ๊ะเป็นไงวิ่งน้อยมาก 87,299 กิโลเมตรนะครับด้านล่างเป็น push start นะ นี่ครับบางคนถามว่าเนี่ยไฟตัวนี้เนี่ย มีลูกค้าเคยถามผมนะครับไฟด้านล่างเนี่ยติดมาเองหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะ ตัวนี้นะครับคือส่วนใหญ่เขา Honda เขาจะแถมมานะ กับแล้วแต่มันบางคันก็ไม่มีนะครับบางคันก็เซลล์เขาจัดการมาให้นะ พวงมาลัยกริปไม่มีริ้วรอยนะครับสวยมาก multifunction infotainment ทุกอย่างครบแล้วตัวนี้มันเป็น minor change ทุกคนเป็น RS เพราะฉะนั้นเขาจะมี lane keep มาให้มี adaptive cruise control มาให้ตัวนี้ฟังก์ชันครบเลยนะครับมี paddle shift มาให้ด้านหลังด้วยนะครับนี่กล้อง Bird Eye View นี่มีอยู่แล้วนะครับกล้อง Bird Eye View นะครับแล้วก็กล้องถอยนั่นเองนี่นะครับ ด้านล่างถัดมาเนี่ยวางของได้นะตรงนี้วางของได้วางกุญแจรถได้แบบนี้นะครับแล้วก็เกียร์เป็น PRNDS นะครับมีเบรกโฮนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่ม Econ นั่นเองนะตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ2จุดเราสามารถดึงออกได้นะครับเพื่อที่จะวางข้างๆแบบนี้ แล้วจะได้วางแก้วน้ำอีกอันหนึ่งได้นั่นเอง นี่แบบนี้ครับ นี่เป็นไงที่วางแก้วน้ำแล้วตรงนี้สไลด์ได้ด้วยนะถ้าเกิดไม่ได้วางแก้วน้ำเราก็สไลด์มาวางแขนได้นะครับด้านล่างนี่ด้านล่างจะมีช่อง power outlet 1 จุดนะครับ เห็นไหมแล้วก็ HDMI USB A 1 จุดนะสำหรับ FK เขาจะจัดวางแบบนี้นะครับ หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาดำนะด้านบนนี่เห็นปะแล้วก็ตัวเบาะทุกคนดูดิรถวิ่ง 80,000 กิโลเบาะสวยจัดเลยเป็นไงไม่มีริ้วรอยนะครับเบาะนี้เบาะระบายความร้อนด้วยนะ ไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวเบาะสวยจริงนะครับคันนี้ใหม่มากๆแดชบอร์ดนี่คือทุกอย่างตึงเปรี้ยหมดเลยสวยจัดเลยจริงๆคันนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้เป็นไงครับ มาทุกคนแล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ FK คันนี้นะ หัวไม่ติดนั่งสบายนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom เหลือ นั่งตรงนี้นี่สบายๆดูดิเบาะไม่มีริ้วรอยเลยนะ แล้วก็บาร์โค้ดพลาสติกสติ๊กเกอร์ตรงนี้ยังเก็บไว้อยู่เลยเฮ้ยสวยจริงคันนี้เป็นไง สวยมากนะครับ มีที่พักแขนเป็น soft touch มาให้นะ แล้วตัวนี้นะก็ยังสามารถพับเบาะเป็นแบบ 60-40 ได้ด้วย ใครที่อยากวางของใหญ่ๆ วางของยาวๆก็พับเรียบเป็นแฟลตแบบนี้วางได้เลยนะครับ ก็นั่งสบายนะครับ ให้นั่ง 3 คนก็นั่งได้นะครับ ไปไหนมาไหนไกลๆก็โอเค เพราะว่ากระจกบานค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ แจ๋วคันนี้แจ๋วเลย เดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ทุกคนได้ข่าวแว่วๆมาว่าผ่อนเพียงแค่10,000ต้นๆเท่านั้นเองครับไปเอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Honda Civic 1.5 Turbo RS FK คันนี้เป็น Hatchback 5 ประตูปี 2020 คันนี้ผมขายในราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT 7%เพราะเราเป็นรถบ้านนะครับ รับประกันหลังการขายให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรเช่นเคยแล้วตัวนี้นะทุกคนใหม่ๆสวยๆไม่น้อยแบบนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้น แล้วใครที่สนใจคันนี้นะทุกคนรีบเลยเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ 082-296-9191 QR Code ก็อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันสะดวกแบบไหนก็ add มาแบบนั้นได้เลยนะครับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่สะดวกมากรุงเทพหรือไม่สะดวกมาที่โชว์รูมผมนะครับผมมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้ที่บ้านทั่วทุกจังหวัดเลยนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Honda Civic FK คันนี้ตัวนี้เป็น RS นะใครที่โดนใจอยู่รีบเลยครับ